วันที่ 9 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช นางสลิตาเสนานายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ พร้อมด้วยนายชัยยันหนูเอก พัฒนาการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ร่วมพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ลายผ้าพระราชทานในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา รวมทุกลายที่พระองค์พระราชทาน โดยนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี นายจตุพลศรีดำพัฒนาการจังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอทุกอำเภอ พัฒนาการอำเภอ ผู้อำนวยการกลุ่มงาน ภาคีเครือข่ายพัฒนาชุมชน กลุ่มทอผ้า และช่างหัตถกรรม เข้าร่วมรับมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ซึ่งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โดยกลุ่มบ้านรักเฉลิมพระเกียรติ ได้ร่วมจัดนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และรับมอบลายผ้าพระราชทาน